สวัสดีครับ วันนี้ผมจะ มาระบายสี นะตามที่พี่ล่มไทรศักดาเดชได้ request เอาไว้นะครับ เป็น สไตล์การลงสีแบบฝรั่งขอแนะนำตัวก่อนผมชื่อกำพลนะครับ เป็นผู้วาดเดอะมาเวริก แล้วก็ วาดการ์ตูนได้ทั่วไป เรามาเริ่มกันดีกว่านะเทปแรกก็ อย่าเพิ่งว่ากันว่าคุยไม่รู้เรื่องสอนอะไรวะ อันนี้เป็นการสอนระบายสีแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะตามสไตล์คอนเซปต์ที่ผมได้ทำเพจเอาไว้นะกำ draw ไม่ใช่ดอกำนะ กำเรามาเริ่มต้นกันดีกว่า ก่อนอื่นเลย เราจะต้องเริ่มลงสีพื้นก่อน นะครับทำตาม step ไปนี่เลือกสี วิธีลงสีอันนี้เป็นวิธีลงสีที่ผมได้มาจาก เว็บจาก YouTube มี ตาฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยเขาใช้วิธีนี้ แล้วก็ คิดว่าเป็นวิธีที่มันง่ายรวดเร็ว แล้วก็ดูเป็นฝรั่งที่สุดแหละ ก่อนอื่นเราก็ลงสี base พื้นไปก่อน นะโอ้กดผิด อันนี้เป็นโปรแกรม Photoshop CS5 นะฮะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่า CS ไหนมันก็ใช้ได้เหมือนกันหมด นะ เราอุดรูก่อน ระบายสีทีละ step ขั้นตอนนี้มันจะเป็นขั้นตอนที่น่าเบื่อที่สุดในการลงสีนะฮะ อย่าไปสนใจว่า เอ๊ะ มัน สีทำไมมันดำอย่างนี้วะ ผิวดำหรือเปล่า ไม่ใช่ มันแก้กันได้ ค่อยๆทำ ก่อนอื่นเราก็ลงสีพื้นไปก่อน ด้วยการลงด้วยพู่กันหัวบัตรนะฮะ ตัวนี้เป็นขั้นตอนที่น่าเบื่อมาก ธรรมดาผมทำงานต้องใช้ความเงียบแต่เวลาทำไปพูดไปนี่มันก็ลำบากเหมือนกันนะ ไม่รู้จะพูดอะไร โอเค เราก็สร้าง layer เป็น layer พื้นผิวไว้ นะฮะ แล้วก็ตั้งชื่อซะหน่อยกันงง skin เนี่ยเราก็สร้าง layer ใหม่ เป็นอันนี้เป็น layer เสื้อผ้า ให้เป็นสีดำๆหน่อยแล้วกันโอเค อุ้ยเกิน ไอ้ผู้เวลา <coughs> จะประสบปัญหานี้มากคือเวลาเทสีแล้วก็เป็นช่องเป็นรูแล้วก็ต้องมาคอยกลบนะฮะให้งานเรียบร้อย อย่าปล่อยไว้เด็ดขาด นะเป็นการเสริมสร้าง ความละเอียดเวลาทำงาน นะครับ ยังมีรูอยู่ รูเยอะจริงๆ เราใช้ถ้ามีรูอยู่เราก็ใช้ Magic Wand ได้ ปรับค่าความหนาสีแล้วก็ลบ เดี๋ยวปิดเสียงมือถือก่อน โอเค อ่ะ เรามาเริ่มกันต่อ นะ อ่ะ เราเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน เราจะเอาแค่สไตล์พอ เพราะว่า ถ้าสมมติรู้วิธีระบายแล้ว เราก็จะสามารถระบายส่วนอื่นได้ ฉะนั้นเอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ว่า shirt ให้สะกดตัวเองถูก เอาเป็นเสื้อแล้วกัน ภาษาอังกฤษผมไม่ค่อยแข็งแรงนะ อ่ะ มาถึงแล้วก็ <coughs> จะเริ่มระบายสไตล์ฝรั่ง คอมิกฝรั่งกันบ้าง แล้วก็ดูอาโซสกิน แน่นอนว่าเราคงไม่อยากให้นางเอกเนี่ย ผิวดำปื้ออย่างนี้หรอก แต่ว่าสไตล์ฝรั่งเนี่ยมันจะไม่เหมือนสไตล์ที่เราคุ้นๆกันฮะ สไตล์ที่เราคุ้นๆกันเนี่ยคือเราลงสีพื้นแบบ สี base ก่อน สี base พอแต่สี base ก่อนนี่คือเราก็จะลงความสว่าง แล้วก็ลง เงาดำอีกทีนึง แต่ว่าสไตล์เนี้ยเหมือนกับว่าเราต้องลงเงาดำดำสุดก่อน แล้วค่อยไล่ไปสว่าง ซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ค่อยคุ้นกันนะเท่าไหร่ นะฮะ ก่อนอื่นเราเลือกที่ gradient นะครับ แล้วก็เลือกที่ วงกลม เป็นการพ่นฟุ้งแบบวงกลมนะฮะ แล้วก็โหมด อันเนี้ยบางคนจะไม่ค่อยรู้ แล้วก็ เราเปลี่ยนเป็น screen screen ก็คือ ทำให้ สีที่เราลงไปเนี่ย กลายเป็นสีที่มันสว่างขึ้น อันนี้เป็นเทคนิคที่เพิ่งรู้จากดูวิดีโอของฝรั่งมาเหมือนกัน ขั้นแรกเรากดล็อกก่อน เวลาล็อกเนี่ย อาจจะทำให้สีที่ระบายเนี่ยไม่เกินนอกกรอบ layer เฉพาะให้เรากันเอาไว้ เห็นไหมฮะ จะช่วยการคุมสีไม่ให้กระเด็นออกมาเวลาเราจะทำงาน มาต่อเลย เอาเริ่มเลยแล้วกัน แล้วก็ลาก แล้วก็ปรับไปสัก 60% ก่อน เพราะว่าเวลาทำสีผิดอะไรเนี่ย เราจะได้แก้ไขได้ หรือว่า มันจะได้ไม่สว่างเกินไป แล้วก็จับลากไป เราดูแสงเงาก่อน สมมติแสงเงามาจากทาง ด้านขวาของตัวละครก่อน นี่ ลากประมาณนี้ปุ๊บ โอเค อันเนี้ย พออันนี้มันเริ่มเยอะไปแล้วก็ปรับตรงหน่อย เป็นการเริ่มให้ดูว่าเราต้องการสีไปทางไหนมากกว่า เป็นการดูทิศทางของสีขั้นแรก นะครับ ต่อมา เนี่ย อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมจะชอบใช้ก็คือทำเป็น freehand ตรงนี้ฮะ Lasso Tool นะฮะ เป็นการลาก เนี่ยลากเราจะลากฟรีๆแล้วก็ถ้าเราปล่อยไหนมันก็จะอยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็น selection ทำให้ทำงานกันสีได้ โอเคเราจะเริ่มหัวเหม่งๆนี้ก่อน เราลองกะดูเองเลยอันนี้มันจะสนุกหน่อยตรงที่เรากะว่าถูกหรือไม่ถูกเราก็ไม่รู้จนกว่าจะได้งานที่ออกมาแล้ว แล้วเราก็ กดเลือกที่ gradient แล้วก็อีกทีหนึ่ง ปึ๊บ เห็นไหมฮะ แล้วเราก็ แล้วก็เริ่ม ทำสีที่มันเท่ากันก่อนเฉพาะไอ้ส่วนที่มัน จะโดนแสง ตรงนี้ต้องมีความรู้เรื่อง แสงเงานิดนึง นะอันนี้มันอยู่ที่ชั่วโมงบินทำไปเรื่อยๆฮะเดี๋ยวมันก็จะเป็นเองเราจะรู้เองว่าแสงมาทางไหน แล้วก็จิ้มไปจิ้มไป เรื่อยๆ แล้วก็พอทำแสงขั้นพื้นฐานเสร็จแล้วก็ทำแสงต่อ ให้มันมีระยะออกมาอีก ทับซ้อนไปอีกชั้นหนึ่ง โดยไม่กันกับโดยไม่ชนกับ การลงครั้งแรกเมื่อกี้ ลากไป2ทีปั๊บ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  เห็นไหม แต่ตรงไหนมันดูเนี่ยตรงเนี้ย มันปัดปะแล้วมันดูสว่างสว่างไปแข็งแข็งไปแล้วก็ กบมัน ค่อยๆกลบค่อยๆกลบ อย่าไปกลัวครับไม่มีอะไรผิดครับเราสามารถแก้ไขได้ทุกอย่าง เนี่ยแล้วก็พ่นใช้หัวบัตรพ่นนะฮะหัวบัตรแบบฟุ้งพ่น โอเคตรงนี้มันไม่สวยแล้วก็กลบทิ้ง ไม่มีอะไรตายตัวนะครับฉะนั้น มันต้องลองผิดลองถูกไปเรื่อย โอเค แสงเริ่มสว่างแล้วแล้วก็ลงไปอีก จมูกก็ผิดด้านนะเนี่ยเอาช่างมันเถอะ ทำไมก็ลงปาก มีเงาตรงคางตกปากนิดนึง เป็นผู้หญิงที่ปากอวบอิ่มซะหน่อย นะฮะ โอเคพอหมด ตรงนี้ปุ๊บ รู้สึกเนี่ยเรารู้สึกเราจะลงสีผิด ธรรมดามันต้องลงสีเข้มเดินไปลงสีอ่อนมาเราก็เพิ่มสีเข้มเข้าไปแทนแล้วกัน ใต้ตา โอเคถ้าลงสีดำเนี่ยผมแนะนำว่าใช้สีเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนจาก skin ไปแกะให้กลายเป็น multiply ก็คือทำให้สีมันเข้มขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมใช้พ่นค่อยๆพ่น นี่อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยซะหน่อย ค่อยพ่นไป มีเงาใต้จมูก ปึ๊บ พ่นไป ผมส่วนมากผมจะใช้วิธีการพ่นเนี่ย เป็น multiply แล้วก็การลากการใช้ gradient ให้เป็นสกรีน จะได้ไม่ต้องมาสับกดเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาให้มันแบบว่าปวดหัว นะ อันนี้เอามี reflect แสงหน่อยทางเข้านี้ปึ๊บ ดูสี แล้วก็เปลี่ยนกลับเปลี่ยนเป็น normal โอเค ต่อมานี่ครับ มันก็จะกลายเป็นแบบว่าฟุ้งแบบฝรั่งฝรั่งหน่อย ซึ่งลายเส้นเนี่ยมันก็ไม่ฝรั่งหรอก แต่ก็เอาแบบสไตล์นี้ไปก่อนแล้วกัน ต่อไป ผมจะลง แขนต่อ ในเมื่อแสงมันมาทางนี้นะฮะ แสงมันมาทางขวามือของตัวละคร ฉะนั้น ตัวตรงตัวเนี่ยกับหน้าอกเนี่ยมันก็จะบังแขนนิดนึง จะบังแสงแขน เพราะถ้าสมมุติว่า ระบายสีเท่ากันหมดเนี่ย มันจะไม่มีระยะความห่างความลึกของตัวละคร จากที่กะกะเนี่ยแสงน่าจะมาทางนี้ประมาณนี้ นี่ แล้วก็ลากไปใช้สกแกเดียนลากปึ๊บ ถ้ารู้สึกเยอะไปแล้วก็กบ ซ่อมมัน อันนี้เป็นที่จริงเป็นวิธีการระบายสีแบบว่าหากินเลยเนี่ยโหรู้งี้ เกิดมีใครก็ ใช้วิธีนี้หากินผมก็ตกงานพอดี แต่ไม่เป็นไรเราไม่ได้ทำเราไม่ได้สอนกันเลยเราก็เอาวิชาหากินมาใช้เลยแล้วกัน เผื่อได้มีคนวาดแนวฝรั่งฝรั่งเยอะๆ จะได้มีอะไรแปลกแปลกใหม่กันบ้าง ก็เห็นกันว่าแต่แนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วก็ ระบายสีก็เหมือนเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะ มันก็เลยไม่มีความแตกต่างเวลาเห็นแล้วก็ไม่ค่อยมีความคิดสร้างสรรค์ยังไงไม่รู้ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะฮะ แต่ว่าพูดเฉยๆ รู้สึกเหมือนผมจะลืมลงเงาดำ โอเค กลับไป multiply ใหม่ ค่อยๆไล่ไป ค่อยๆไล่ไป ปึ๊บ แล้วก็เก็บแสง reflect นิดหน่อย ที่จริงแสง reflect ไว้เก็บตอนท้ายฮะ สมมติจะเก็บตอนท้ายนี่ ผมทำคลิปสั้นๆ แต่ไม่อยากให้มัน นานมาก เพราะว่าเวลาทำไป พูดไปมันก็นานนานอยู่ หรือถ้าใครไม่อยากจะได้ยินเสียงก็ปิด ลำโพงไป <laughs> นะ โอเค ถ้าเห็น selection เนี่ยมันวิ่งวิ่งเห็นแล้วรำคาญเนี่ยกด Ctrl H นะครับ ถ้าเป็น Mac ก็ Command H H ชัว H ชัวแต่ว่ามันยังอยู่นะ เห็นไหม โอเค เราลงข้างนี้ต่อ ลงดำ ผมทำงานกันแบบว่าไม่ค่อยมีแบบแผนเลยนะฮะ อยากจะทำอะไรก็ทำ อยากจะลงอะไรก็ลง ฉะนั้นมันก็ ถ้าให้ดีเนี่ย อยากให้คนที่มาดูคลิปเนี่ย วางแผนการทำงานนิดนึง มันจะได้ทำได้เสร็จรวดเร็วขึ้น ผมมันพวกลูกทุ่งลูกทุ่งนะ ทำไปเรื่อยๆ เห็นตรงไหนไม่ดีก็แก้เลย แก้สดๆเลย ตรงไหนอะไรยังไงมันก็ใช้วิธีแบบ เหตุการณ์เฉพาะแก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อน โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้ต้องมีเงานิดนึง แล้วก็กันแสงไป กันไป โอเค ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปเราก็มาทำเสื้อต่อ ฉะนั้นอย่าหวังว่าจะเห็นรูปนี้เสร็จเต็มๆรูปนะฮะ เอาแค่วิธีระบายสไตล์พอ เอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยว ทำแบบเต็มๆเลยแล้วกัน อันนี้ลองคลิปแรก ใช้วิธีเดิมฮะ ใช้ดูดสีเดิม แล้วก็ แกเดียน วงกลม สกรีน 40% จิ้มลาก ปั๊บ ไม่ดี เอาใหม่ เอาแค่นี้พอ ไม่ดี เยอะไป โอเค แค่นี้ ส่วนที่เป็นผู้หญิงเนี่ย ส่วนว่าการว่าผู้หญิงเนี่ย ส่วนยากสุดก็คงเป็นหน้าอกนะฮะ เป็นนมเนี่ย เพราะว่ามันต้องมีทั้งความโค้ง ความ แสงเงาที่ชัดเจนที่ถูกต้อง ยิ่งถ้าถูกต้องมากเท่าไหร่เนี่ย มันก็จะดูเซ็กซี่มากขึ้นเท่านั้น แต่ผมจะเริ่ม หน้าอกเนี่ย อยากเริ่มที่ใต้ราวนมก่อน นะ มันเป็นจุดที่ยากพอสมควร <laughs> อันนี้ผมเปลี่ยนจาก screen เนี่ยเป็น multiply แล้ว gradient screen multiply ลากมา คราวนี้นมก็เด่นขึ้นมา อันนี้มันเด่นเยอะไป ลบหน่อย โอเค อย่าค่อยมาตกแต่งได้ แล้วก็ layer เมื่อกี้เราก็ล็อก layer ไว้เหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่สอนไว้ตอนแรก โอเค เราก็ทำไปก่อน แล้วผมก็เปลี่ยนไปไม่ใช้ brush multiply เอาหนาไป เอาหนาไปอีก ลดซะ ปึ๊บ ประมาณหนึ่งโอเค เริ่มขึ้นเป็นนมแล้ว แล้วก็เงาใต้คอ มันก็ยังไม่ถูกหรอกประมาณนี้ไว้ก่อนแล้วกันอุ้ยทำอะไรก็ประมาณนี้แหละเนาะ นะแล้วก็มาเก็บเงาก่อน เงาใต้รักแร้ประมาณหนึ่ง อย่าเพิ่งลงหนักมากถ้าลงหนักมากเป็นแก้ยาก ต่อไปก็ส่วนที่ ทำให้นูนขึ้นมาแล้ว เราก็กด Gradient เปลี่ยนจาก Multiply ก็กลายเป็นสกีเหมือนเดิม จิ้มแค่ประมาณนี้ แต่บางคนถ้าเชี่ยวๆแล้วเนี่ยเขาก็ใช้วิธีการพ่นสดๆลงไปเลยซึ่งผมก็ยังไม่เชี่ยวขนาดนั้น นะ จริงๆผู้หญิงก็ระบายยากอยู่เหมือนกัน นะฮะ ต่อไปก็ ไหปลาร้านิดนึง มันพายเข้าไปป๊าบป๊าบ ว้าไม่ค่อยสวยเลยช่างมันเถอะ <laughs> ต่อไปเราระบายเงาตรงร่องอก ระบายข้างบ้านก็หอนอยู่ตอนนี้ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะ จริงผมไม่ชอบระบายผู้หญิงหรอกแต่ว่า ตอนนี้มันเหลือรูปแค่รูปนี้รูปเดียวที่ยังเหลืออยู่ที่ยังไม่ได้ระบาย ระบาย reflect เข้าไป reflect นี้มันจำเป็นนะฮะสำหรับการ ระบายสีแบบว่า ออกกึ่งกึ่งจริงนิดนึงไม่ใช่แบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นคือ reflect เนี่ยมันทำให้วัตถุที่เราระบายเนี่ยมันดูกลมขึ้นมีมิติมากขึ้น บางคนอาจจะมองข้ามหรือบางคนไม่ได้สังเกตนะก็จะไม่ค่อยได้สนใจมันมากแต่เวลาเติมเข้าไปเนี่ยแล้วภาพมันจะดูนูนขึ้นจริงๆ ต่อ <coughs> นี้เราก็เพิ่ม เงาเข้าไปหน่อย ปึ๊บ ถ้าไม่ถูกก็เรา undo ได้นะฮะ Ctrl Z โอเค เห็นไหมมันก็จะออกสไตล์ที่ไม่ใช่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้ว นะฮะ เอาไว้ เอาอันนี้ เอาแค่นี้ก่อนประมาณนี้ นะ เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปผมจะระบายเต็มๆเลย แต่ว่า ผมไม่ใช่แนวนี้แล้วนะ มันก็เสียเวลา มากพอสมควรกับระบายสไตล์นี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยว ครั้งหน้าผมจะสอนการดราฟละกัน ดราฟกันแบบว่าง่ายๆที่ผมชอบมาวาดลงเพจนั่นแหละ โอเค งั้นแค่นี้ก็ วันนี้ก็แค่นี้ก็แล้วกันครับ สวัสดีครับ